จะเลย
ฮะ
อีหยังอ่ะ
ข้าวคั่ว
เออข้าวคั่ว
เขมร
อย่าเก้อย่ารั่วรื่นอะไรเงี้ยติด
เขมรเร็ว
กอลิง
ๆฮะ
กอลิง
แบโมแค่ไหนกันเอ้ย
กอลิง
ใบใหญ่มันจุยเนียงเนี่ยมันดอลมาเมินเนี่ยแต่เนื้อมือหนึ่งมือ
จะเก้เราไม่กำจู
ฮะ ก็นูกี่เริ่มออกสภาพเอ่ยหนู
ไม่ต้องอ่ะเลย
อ่ะ
กอลิงลื่นใหญ่หลังเธอ
ใหญ่เลยนี่ได้ยังกันคุณเองใหญ่บะกันได้ใหญ่เธอเลยกับเธอเออ
กอลิง จ้า
ภาษาไทย
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
จ้าข้าวคั่ว กอลิง
กอลิง ถ้าข้าวสารล่ะ
กอ
ข้าวเปลือก
เฮ้ยอันนี้กี่ก้อนเนาะไม่ได้
เน่ เน่บักใจก็
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกเน่ มาปุ๊บปั๊บก็จะไปรู้บอก
มาปุ๊บปั๊บเคยจะคิดออกบอก
เออ
เนาะ ข้าวคั่วก้องกอลิง
จ้า
ข้าวสาร
กอข้าวสารกอ
ข้าวเปลือกที่นกมันกิน
ข้าวเปลือก